สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรากกอกนะคะ ตอนนี้อยู่ในโรงแรมอะไรนะพ่อชื่อน่ะ
จังหวะ
ฮอป HOP INN นะคะ
เบิ่งดู
เอฟ ซี โรงแรม HOP INN ก็อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงนะคะ ใกล้ๆ เดี๋ยวเราก็นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะทำภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะ
ภารกิจส่วนตัว
อาบน้ำนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสักพักนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ด้านหน้าเนาะ นี่ชั้นที่สี่ใช่ไหมพ่อ
ไปเลย
อันนี้นะคะ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยมีรถเนาะ แต่ว่าเยอะค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่เห็นนะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไปทานข้าว นู่นต้นทุเรียนของคุณแม่ค่ะ เอฟ ซี ก็อยู่ในรถนะคะ นู่น
แล้วจะลงไปรดน้ำมันอยู่ไหน
ด้าน ด้านล่างพ่อเดี๋ยวว่าจะลงไปรดน้ำทุเรียนนะคะ
รดน้ำมันก็เก็บไว้อยู่ในรถ
ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ นี่แหละก็ทำให้เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอฟ ซี ก็ก็ได้มาพักแบบ ที่ตรงนี้ก็สะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะคะ ก็ มีอะไรพ่อนี่ มีทีวีเนาะ
ไม่ได้ดูทีวีมาเป็นปีสองปีแล้ว
แล้วพ่อก็ดูหนังบอกเมื่อคืน
เออดูลองดู
นี่นะคะ เอฟ ซี นี่
อยู่บ้านนี่หนูกัดโอ้
โอ้โห สีขาวนะคะ ไอ้ที่ปูนี่ก็ พ่อเคยปูไหมตอนที่เป็นทหาร
เอ้ย
นุ่มมากค่ะ เอฟ ซี นี่ นุ่มมากๆเลยนะคะ
ทหารมันไม่ได้โตแบบนี้
อ๋อ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
มัดขอบมันเลย
อืม นี่แหละค่ะ เอฟ ซี นี่นี่ โอ้ มัดขอบ อ้าว จะปูให้ดูเหรอ แล้วก็ทำยังไง อ๋อ ดึงให้ตึงบ่ โอ้
มัดทุกมุมกับแผ่ลง
มัดทุกมุมแล้วดึง
เออมันก็ตื่น
อืม พ่อก็หัดหัดหัดปูเตียงนะ
เพื่อเราจะได้ไปทำบ้านได้เนี่ย
โอ้ แต่ว่าเมื่อวานนี้อะไรพ่อ เราเข้ามาปุ๊บแล้ว ถามหาอะไรนะ แม่น่ะถามหาสบู่อยู่ไส
เพื่อเข้าไปอาบน้ำ
ใช่ ไปอาบน้ำค่ะ เอฟ ซี แต่ทุกที่ถ้าถ้าเราไปนะมันไม่ได้รู้ขนาดนี้เนาะ
มันจะเป็นก้อน
ใช่ มันจะเป็นก้อนก็เลยเข้ามาก็เลยถามหาว่าพ่อสบู่อยู่ตรงไหนนะ เอฟ ซี ก็ปล่อยไก่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
เอากลับไปพร้อมเด้อไก่นะเด้ออย่ามาปล่อยเท่านี้
มีเรื่องเล่าให้เสือฟัง แต่ก่อนบอกว่าเตียงอะไรเตียงคู่บ่ วันนี้นะเรามีเตียงเดี่ยวนะคะ เอฟ ซี หาหาสบู่ไม่เจอค่ะว่าจะไปซื้อที่ตลาดแล้วเมื่อวานพ่อก็เลยเข้าไปดูในห้องน้ำ มันก็มีอยู่สองแบบเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เข้าไปดูนะคะ คุณแม่ละหาหาอยู่ นะคะ เดี๋ยวจะเข้าพา เอฟ ซี เข้าไปดูนะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะห้องน้ำไหมเปิดไฟก่อน อืม นี่นะคะ เอฟ ซี เราเข้ามาแล้วก็เลยหาหาไม่เจอนะคะแต่ที่ไหนได้มันอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะนี่อันนี้นะแม่ก็พออ่านได้นะคะแต่คุณพ่อเพิ่นเพิ่นเข้าอาบก่อนแล้วก็เลยรู้นะคะว่าอันนี้เป็นสบู่นะคะเขาเรียกว่าซอฟนะคะแต่ว่าแชมพูก็จะเขียนว่าแชมพูนะคะนี่น้ำอุ่นก็มีมีพร้อมหมดเลยค่ะนะคะโอ้ยนี่นะคะบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ เอฟ ซี ก็จะประมาณนี้เนาะ
โอ้ค่อยไปประจำเด้อ
อืมแต่แม่นี่แหละไม่ได้ไป
เดี๋ยวค่อยชอบเบิ่งอยู่เนาะผู้ใดสิปล่อยไก่ปล่อยกา
อืมก็เลยหัวเราะกันฮ่าเหรอคะ เอฟ ซี อันนี้
เสื้อที่ใส่อยู่บ่เนี่ย
<laughs> ก็ว่าจะใส่อยู่ถ้างั้นก็พ่อเอาเข้ากับถุงเลย เออเสื้อแขนยาว
เก็บของแล้วนะ
แล้วก็มีน้องสาวปานเนาะเมื่อคืนนะพ่อ น้องปานว่าไงพ่อเปลี่ยนห้องไหม
แอร์ไม่เย็นบ่
บอกให้บอกให้ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า พนักงานบอก ขึ้นมาเปลี่ยนห้องให้
โทรตามพนักงานด่วน
โทรตามเปลี่ยนห้องทันที
ว่าแอร์ไม่เย็น
แล้วสาวปานบอกว่าเป็นเพราะยังไงเนาะโอ้ยคุณอนุวัฒน์ก็เข้าไปว่าโอ้ยแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนห้องบ่ แล้วแล้วพอเปลี่ยนห้องสาวปานก็เลยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าอ่า เป็นเพราะค่อยไม่ได้ปิดประตูหรือเปล่าแกบอก <laughs> ก็ใช่เหมือนรถยนต์ไงถ้าเราไม่ปิดประตูแอร์มันก็ไม่มีความเย็นค่ะโอ้แต่ไม่เป็นไรเพิ่นก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนห้อง วันนี้เราได้ห้องสี่หนึ่งหนึ่งนะคะพี่อนุวัฒน์ได้ห้อง สี่หนึ่งศูนย์แล้วสาวปานตอนแรกได้ สี่อะไรพ่อ
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองแต่คราวนี้ได้มาเปลี่ยนห้องสี่ศูนย์แปดใช่ไหมพ่อ
อืม
นี่นะคะ เอฟ ซี ไปไหนก็มีเรื่องเล่านะคะเดี๋ยวเราก็คงจะลงไปทานกาแฟด้านล่างกันเนาะพ่อ มีที่ให้ชมวิวด้วยนะคะชั้นสี่นะคะเดี๋ยวก็จะลงลิฟต์นะคะ
ย่างลงหรือว่า
ย่างลงก็ได้เพราะว่าค่อยทำไม่เป็น อีพ่อทำเป็นบ่
เป็น
พอได้อยู่ไหม
เขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะลงไปเนาะเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลงกันนะคะ พ่อเป็นนะคะแต่ถ้าคุณแม่นี่ไปเดินอย่างเดียวค่ะชั้นสี่นี่ก็จะขึ้นแต่บันไดอย่างเดียว แม่ก็เลยบอกว่าคราวหน้าไปหาเช่าบ้านนอกบ้านนอกหน่อยเด้อ โอ้ย
แต่ก็น่าอยู่นะคืนคืนนั้นไม่แพง
อันนี้ เนาะก็ประมาณห้าร้อยนะพ่อก็ถือว่าก็ก็พออยู่อยู่ค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าจะกลับกกอกก็มันก็ใช้ เงินเติมน้ำมันก็เยอะอยู่นะคะก็วันนี้ก็คงได้เดินทางกลับค่ำนะคะวันนี้เราก็รอให้กำลังใจลุงป้าเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆไปกันหรือยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วบอ
เสือน่าจะไปก่อนนะ เพราะว่าตามสเต็ปเสือต้องไปนับ
เสือต้องไปนับว่ายูทูบเบอร์ช่องไหนมาบ่เดี๋ยวเราจะไปเคาะห้องสาวปานก่อน ค่ะมาห้องสาวปานแล้วนะคะสาวปานก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
สวัสดีจ้า นะ ใช่ค่ะ
ฝั่งสาวปานก็จะมีที่ชมวิวนะคะ เดี๋ยวเปิดดูซิสาวปาน
อ่าเปิดดูนี่
โอ้ของคุณแม่มีแต่รถฝั่งนู้น
อ่ามาปล่อยไก่
ดึงอันนี้ขึ้นแล้ววะนี่
อ่าดอกอะไรล่ะงามเดี๋ยวบอก
เออเคยเห็นที่พ่อเปาทำอยู่ได้ไม่ได้เปิดแบบนั้น
เดี๋ยวบอก
เออ นั่นแหละให้ดึง
เออ
<laughs>
วันนอกอีกแล้ว
โอ้ โอ้ย
เออมันก็ค้างนี่
ก็เห็นพ่อเปาดึงแบบนั้นแหละก็
นะดอกแล้วสวยจังเลยนะ
อุ้ยทำไมมันดอกงามแท้
เนาะซูมเลยโอ้ยโอ้ยกล้องโอ้ยสวยมากเลยนะ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรเนาะ
ดอกจานใช่ไหม
โมเดแมนดอกจานเด้อ
เหรอดอกยางดอกหางนกยูง
คล้ายๆใบกระถินนะนะสาปาน
เออดอกอะไรนะ นั่นแหละไอ้คล้ายๆต้น
ต้นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เมนเข้ามาเนาะ
นั่นแหละที่เป็นฝักยาวๆน่ะ
ใช่ โอ
แต่ก่อนโรง้เรียนเราก็มีแล้วนี่
งามงามงาม นี่บรรยากาศนี่น่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะสาปานฝั่งทางนี้ก็
ใช่
โอ้นี่แหละได้ได้เอ่อได้รู้หลาย ๆ อย่างนะที่เราได้มาแบบนี้ก็มีประสบการณ์เนาะ
จ้า จ้า
จากที่เราไม่ได้เจอก็ได้เจอนะคะ เดี๋ยวเราก็อีกสักพักก็เดี๋ยวรอพี่นวัดก่อนเนาะสาปานเดี๋ยวเราค่อยลงทานกาแฟข้างล่างเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ
ใช่ ใช่ สาร จ้า อุ้ยลำไยเขาทำไมเป็นหมา
คนก็ลงมาทานกาแฟกัน
สองซองแล้วกันค่อย สองซองแล้วกัน
เป็นไงสาวปาน
ผมบ่
ต้องใส่สองซอง
กลมกล่อมบอ
เข้มข้น
เข้มข้นมากนะคะกินแล้วดีดถึงเย็นนี้เลย
กลมกล่อม อืม
นี่นะคะ ก็ลงมาทานกาแฟกันแล้วก็ค่อยไปหา
ได้
ข้าวกันนะคะ ทานข้าวแล้วก็ไปที่ศาล
ของแม่ออฟใส่กี่ซอง
สอง
สองเลยนะ
อะไรสอง
แม่ออฟแกไม่กินหวานเท่าหนู เท่าค่อย
กินหวานเขาไม่กินขมได้
ละ
อืม
ของแม่ออฟอะไร ข้าวบัว
คาปูชิโน่
ของค่อยมันมอคค่า
มอคค่าเข้มกว่าอีก
นั่นแหละมันจะเข้มกว่า
อืม
มันก็จะขมกว่าของแม่ออฟอย่าคนยังเอาเอาไม้คลนมาไหมเออ
อืม
เอาไม้คลนนะ
ไม้พาย
แต่ว่าช่องมันคน
หรือว่าซองคน้
โอ ย
มันก็เปื่อยหมดเลย
เอาเข้าไปนะคะ ตอนนี้ ปล่อยไก่ยังไม่พอภาษาปาน
นั่นแหละ
อืม
ไหนชิมดูสิ
นี่ จิบกาแฟนะคะ แลตึกนะคะ เอฟ ซี เอ้ยแลรถนะคะ
เมื่อคืนเสียงอึ่งร้องอ่ะ
อึ่งก็มีนะคะ ตรงนี้อึ่งก็มีค่ะ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราก็
อืมอร่อย
ทานกาแฟกันเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาข้าวทานแล้วก็ไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ เห็นยายสมอนมาแล้วด้วยสาปาน
จากคนไปนับช่องเนาะ
เออ นั่นแหละนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ